สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เรามาดูนะครับว่า ยูทูบเบอร์ล้อมรอบอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะครับ มาล้อมรอบอาถ่าย อะไรกันนะครับ นี่อยู่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ครับ อ๋อด้านในก็จะมี ลุงพลนะครับป้าแตนแล้วก็ ทนายรัชพลนะครับ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่นะครับ ก็จะมียูทูบเบอร์นะครับ ไลฟ์สดอยู่รอบนอกครับ นี่ครับ อยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็มีย่าอาชิอยู่ด้วยครับ
ไม่เกี่ยวกันด้วยฉันบอก เมื่อวานนี้คนถูกหวยลุง ชี้ท้ายทะเบียนรถ ทนาย
ก็พอ
ทนายตั้มเจ็ดสองสองเจ็ดออกมาหน่อย
ตอนนี้นะเวลานี้ไม่ได้
ไวไฟนะคะไม่ได้ปิดไวไฟ
วันนี้ก็ออกค่ะ
พี่ยาก็จะเป็นมะม่วงแม่แค่
ใช่สองเจ็ด
นี้แล้ว
ลุงไปชี้ทะเบียนรถ ที่ ทนายตั้ม
ค่ะนะคะ
ลุงพลป้าแต๋นพาทนายนะครับ มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อยที่สุด
ลุงจิมมี่เป็นลมแล้ว
นะครับ ทนายตั้มบอกเมื่อวานครับ
ป้าฝันหรือยังอาจารย์ ถ้าเรื่องฝันต้องถามลุงป้าฝันไม่แม่น
ตอนนี้หมุนไหมคะหมุนไหมคะภาพชัดไหมคะ
อยู่คนเดียว
แต่ลุงจิมมี่ลงมาไม่นวดยาเนี่ยเลย
นะคะไม่ได้ปิดไวไฟ
ใส่แมสไม่ถูก
โอเคนะคะ
เอานี่แหละค่ะ เพื่อนจะไปบอก ใส่แมสไม่ใส่แมส จะไปไหนคะป้า น่าจะไปไหว้พระธาตุ